เหลือบมองไปเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง เดินปึ้ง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 ผ่านเตียงเธอไปที่ระเบียง และตอนนี้มีร่างที่มองเห็นเลือนลางของผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่ระเบียง พิมพ์รู้สึกได้ว่าผู้ชายคนนั้นกำลังตกใจกลัว แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มโวยวายใส่ผู้ชาย พิมพ์จับใจความได้ประมาณว่า
จับได้สักทีนะไอ้โรคจิต อย่าอยู่เลย
ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะผลักผู้ชายที่กำลังจะปีนระเบียงหนีตกตึกไป แล้วผู้ชายคนนั้นก็คว้าข้อมือของผู้หญิงเอาไว้ ทำให้ทั้งสองตกตึกลงไปพร้อมๆกัน พิมพ์ตกใจสุดขีดจนสะดุ้งลุกขึ้นนั่ง และในทันทีที่เธอนั่ง สิ่งที่เธอเห็นก็หายไปแล้ว เมื่อพิมพ์มองไปที่ผ้าม่านที่รูดปิดเอาไว้ฝั่งระเบียง เธอก็เห็นเงาของใครสักคนกำลังเก็บเอาชุดชั้นในที่